รวมความรักของทุกคนเพื่อ เพื่อพ่อของเรา
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลม และฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
You and I, we all come together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. No matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. Let's unite our hearts and they make the world a better place with our love.
踩着脚踏车，我踩着脚踏车，我不管路途有多遥远，冲向那蓝天。踩着脚踏车，我踩着脚踏车，我不管是多么的遥远，让你和我的爱奔向蓝天。
รู้สึกดีใจและก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการปั่นเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวง เพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันชาตินะครับ ศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็เพื่อที่ให้ในหลวงของเราเนี่ยมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เพราะนั้นก็ถือว่า ครั้งหนึ่งนะที่ได้มีโอกาสที่ทำเพื่อพ่อหลวงของเรา
วันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมปั่นนะปั่นเพื่อพ่อนะครับ ตั้งใจมานานแล้วนะครับ Bike for Mom ก็มาปั่นนะก็เพื่อพ่อก็ปั่นเหมือนกันนะถ้ามีปีหน้าก็จะปั่นต่อนะครับ
Uh, I feel very happy. Everyone uh, very happy and waving to us as we bike. Very good. I feel very good about Bike for Dad.
ด้วยด้วยด้วยรักในหลวงครับมาปั่น ให้ให้กำลังใจพ่อหลวงเรา
แจกอะไรเนี่ย
แจกขนมกินกันนู้นไอศครีมนู้นค่ะ
อ๋อไม่เหมือนกันเหรอ
ความรักความสามัคคีซึ่งอร่อยนะเรา เพื่อพ่อหลวงเรา
วันนี้หนูว่าปั่นจักรยานเพื่อพ่อหลวงค่ะ
ปั่นเพื่ออะไรลูก
ปั่นเพื่อพ่อครับ ผมมีความสุขครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
แล้วคิดว่าเป็นโครงการที่ดีไหมคะ
โครงการที่ดีครับ ได้ออกกำลังกายด้วย เหนื่อยก็ต้องสู้ครับทำเพื่อพ่อครับ
ที่ที่หนักผม
ไม่หนักครับ
ผมตรงนี้มาเพื่อปั่นเพื่อพ่อเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้วิกใช่ไหมฮะ
วิกครับ
ที่มาปั่นจักรยานในวันนี้นะคะ ก็อยากร่วมกิจกรรมกับทางรัฐบาลที่เขาจัดไว้ให้ค่ะ ก็ร่วมกิจกรรมกันกับในชุมชนนะคะ มีความสุขค่ะ ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆ จากทางชุมชนนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้มารวมตัวทำกิจกรรมดีๆ ในวันนี้ค่ะ
กิจกรรมในวันนี้ที่เราจัดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงของเรานะครับ เราร่วมกันชุมชนนะครับ โรงเรียน เทศบาล วัด แล้วก็ชาวบ้านนะครับมาช่วยช่วยกันเพื่อจัดกิจกรรมนี้โดยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ เพื่อเทิดพระเกียรติจริง ๆ นะครับงานนี้
และกิจกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ร่วมจัดทำโครงการดังต่อไปนี้ โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยา พระเทพศาสนาภิบาล รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม เจ้าอาวาสวัดไร่ขิง เทศบาลเมืองไร่ขิง โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ สถานีตำรวจภูธรโพแก้ว สถานีตำรวจภูธรสามพราน ตำรวจทางหลวง ชมรมนักวิทยุสมัครเล่นอำเภอสามพราน สมาคมผู้ปกครอง ครูและศิษย์เก่าอนันต์ไร่ขิงวิทยา และประชาชน กิจกรรมในวันนี้ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน
แม้ว่าเราบากบั่นย่อมผ่านพ้นไป
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ
Ride a bike, hey let's go 踩着脚踏车，Let's unite your hearts today，让你和我的爱奔向蓝天。
ไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน
不管是多么的遥远， Make the world a better
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา
รวมความรักของทุกคน เพื่อพ่อ ของเรา